พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงรับนายฟลังวอเตอร์สไตน์ไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและนางเอลเคอร์บูเดนเดนเบอร์เบนเดอร์ภร,ริยาในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่24-26มกราคม2567 ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระการันถมตัดทองลายดอกพุทธาลใบเทศและตลับถมตัดทองลายดอกพุทธาลใบเทศประดับเพชรแก่ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภร,ริยา และประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณารัฐเยอรมนีทูลกล้าวทุณกระหม่อมถวายภาพพิมพ์นูนต่ำภาพ,พรัฐสภาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและจัดการพอสเลนดวดลายต้นหญ้าและนกไอบิดส,สีน้ำเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในฟลังวาเทอร์สไตม์ไมเออร์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีตั้งแต่พุทธศักราช2,560 ในอดีตเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกรัฐมนตรีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอีกด้วยประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมายาวนานนับตั้งแต่ราชอาณาจักรสยามกับอาณาจักรรัสเซียหรือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในปัจจุบันได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปีพุทธศักราช2405 โดยทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ทั้งในระดับพระราชวงศ์รัฐบาลและประชาชนที่แน่นแฟ้นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสหพันธ์สาธรรารณรัฐเยอรมนีครอบคลุมในทุกสาขานอกจากการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยแล้วยังมีความร่วมมือด้านการศึกษาสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งถือเป็นเสาหลักที่สำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมนี